สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง ชาวเน็ตวิจารณ์แซ่ดระดมรถกันกระสุนรับนายกรัฐมนตรีลงนราธิวาสหาเสียงหรือตรวจงาน หวังสร้างกระแสให้พี่น้องประชาชนจำได้ เริ่มมีเสียงวิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ มีกำหนดเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปตรวจราชการหรือหาเสียง ว่าการลงพื้นที่คณะใหญ่ๆ มีผู้ติดตามจำนวนมาก อาจเป็นการสร้างภาระให้ข้าราชการและสร้างความอึดอัด กระทบกับการดำเนินชีวิตปกติของพี่น้องประชาชนหรือไม่ โดยคนที่ออกมาวิจารณ์ก็มีทั้งชาวบ้านที่รู้สึกไม่ค่อยดีจริงๆกับกลุ่มจัดตั้งที่ออกมาโวยวายหวังผลทางการเมือง แต่อีกด้านหนึ่งก็เริ่มมีเสียงวิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่ ที่นายกลงไปตรวจราชการหรือหาเสียงว่า การลงพื้นที่คณะใหญ่ๆ มีผู้ติดตามจำนวนมาก อาจเป็นการสร้างภาระให้ข้าราชการ และสร้างความอึดอัดกระทบกับการดำเนินชีวิตปกติของพี่น้องประชาชนหรือไม่ โดยคนที่ออกมาวิจารณ์ก็มีทั้งชาวบ้านที่รู้สึกไม่ค่อยดีจริงๆกับกลุ่มจัดตั้งที่ออกมาโวยวายหวังผลทางการเมือง ล่าสุดมีการเผยแพร่ข้อความที่สื่อสารกันในทางกลุ่มไลน์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เกี่ยวกับภารกิจการเดินทางลงพื้นที่ที่จังหวัดนราธิวาสของท่านนายกในวันที่ สิบห้า มีนาคม โดยข้อความในกลุ่มไลน์ฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ระบุว่า ด้วยสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแจ้งว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ มีกำหนดเดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอให้จังหวัดจัดรถยนต์กันกระสุนให้กับคณะในการนี้ จังหวัดนราธิวาส จึงขอรับการสนับสนุนรถยนต์กันกระสุนประจำตำแหน่งนายอำเภอเพื่อปฏิบัติภารกิจดังกล่าว โดยให้นายอำเภอนำรถยนต์กันกระสุนไปส่งให้กับสำนักงานจังหวัดนราธิวาส ภายในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเวลา สิบห้า นาฬิกา และให้มารับรถยนต์คืนในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไป ทั้งนี้จากการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วพบว่าเป็นเรื่องจริง ฝ่ายปกครองชี้แจงว่าเป็นเรื่องปกติที่เวลามีบุคคลระดับ วี ไอ พี ลงพื้นที่ต้องมีการระดมรถกันกระสุนเพื่อไปปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยให้คณะผู้ติดตาม แต่ชาวบ้านและประชาชนกลับมองในแง่ไม่ค่อยดีนัก มองว่าการลงพื้นที่ควรมุ่งเข้าหาชาวบ้านจริงๆ ไม่ควรต้องมาพะวงเรื่องความปลอดภัยมาก และไม่ควรลงมาคณะใหญ่เพราะทำให้ข้าราชการและชาวบ้านต้องเดือดร้อนโดยเฉพาะต้องไปนำรถกันกระสุนจากข้าราชการไปให้คณะผู้ติดตามนายก ซึ่งก็จะส่งผลให้นายอำเภอไม่มีรถกันกระสุนใช้ อย่างน้อยก็ สองถึงสาม วัน โดยในช่วงที่ผ่านมากลุ่มก่อความไม่สงบก็พยายามล็อกเป้าโจมตีข้าราชการระดับสูงด้วย เช่นการลอบวางระเบิดขบวนรถของรองแม่ทัพภาคที่สี่ เมื่อวันที่ สาม มีนาคม ทำให้เจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ทหาร ซึ่งเป็นทีมล่วงหน้าเสียชีวิตไปสองนาย ขอขอบคุณข้อมูลจากฐานเศรษฐกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ